เอาละกราบสวัสดีครับ มาอยู่กับ Alien Shooter นะครับผมกับ mission ที่14 แล้วมะ ใช่ไหม
You're in. Watch your back. There are a lot more of these vicious bastards in there.
นายอยู่ข้างในแล้วสินะ ระวังหลังให้ดีล่ะ มีพวกบ้าอยู่ ในนั้นเยอะมาก
Find the door to get in. We'll be there as soon as we can.
หาทางเข้าไป เราจะตามนายไปทีหลัง โอเค ก็อันนี้ mission 14 ใช่ไหม14 หรือ 13 วะ ลืม มา แต่ว่าเราตอนนี้เรามาอยู่ที่เหมืองแล้วนะครับ หลังจาก ครั้งที่แล้ว ท่านผู้พันนี่ขอให้เรา เขาเรียกว่าเบเกอร์ ท่านผู้พันเบเกอร์นะครับขอ ให้เราแบบทำภารกิจส่วนตัวให้เขาหน่อยก็คือการช่วยเคสนะครับ โดยการที่ เหมือนว่าเคสจะถูกลากมาที่เหมืองเก่านะครับผม ประมาณนี้ อันนี้เราย้อนอดีต นี่คือทางไปใช่ไหมงั้นเรามาทางนี้ โอ๊ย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  กูไปก่อนก็ได้ ไปซื้อของ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มา พวกมันเยอะจัง มาเดมาเดมาเดไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ทางนี้สินะ อ้าวเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ อุ้ย อุ้ย นี่ทางเข้าเหรอ ตามลูกศรไปเลยนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวนะ อย่าบอกว้าว เฮ้ยจริงปะเนี่ย จริงหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงเลยแป๊บนึงเลย แป๊บนึงเลยแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยมาดิเดี๋ยวค่อยมาโอ้โหรีบไปไหนอะ เดี๋ยวโอ้โห คนกำลังตื่นเต้น ใจเย็นใจเย็นโอ้โหคนกำลังตื่นเต้นเลย เก็บของกันนะครับผมเก็บของกัน จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย โอ้ยได้ขี่รถถัง โอ้มันบังคับยาก เอาแล้วไหนโอ้ยอ้าวไม่ตายเว้ย ไม่เห็นตายเลย รถถังไม่โหดเหรอตรงนี้ไปได้ไหมเนี่ย หาก่อนเผื่อมีที่ลับนะครับผม ไม่ได้ไม่ได้เราจะห้ามพลาดเลย ไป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 เอาว่าได้ขี่รถถังนะครับผม เอาเรื่องอยู่นะ นี่ขับเหยียบได้เลยวะเนี่ยขับเหยียบไปล่ะ ตายหมด โหแล้ว damage รถถังแบบ 8,000 ขับเหยียบเลยก็ได้เนี่ย นี่ไงแต่มันชักกระสุนช้านะครับผม เราต้องเน้นแบบ ยิงไอตัวใหญ่ๆป่ะเนี่ย อย่างเช่นนี้เยอะๆเนี่ยโอ้โหได้เวลามันแล้วเฮ้ยตัวใหญ่มาไอ้ไงหายหมดนี่เดินถอยหลังด้วย เดินถอยหลังด้วย มันมาข้างหลังมันมาข้างหลัง เดินถอยหลังครับ ตายหมด ตายหมด ไปเลย นี่ไงเดินเหยียบ เฮ้ยมันก็เดินเหยียบได้อยู่นะ ไอตัวใหญ่ๆเนี่ยไอตัวแบบใช้ปืนนะเราค่อยใช้ปืนยิงนะครับผม ที่เหลือเดินเหยียบได้เลย เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ ถือว่าโหด ถือว่าโหดเลย มาดิ สบายอย่างเงี้ยสบาย ที่เดินแทงเลยน่ะ หายหมด หาย โอ้โห สุดสุด เรียกว่าสุด เดี๋ยวเยอะไปละเยอะไปละเยอะไปละ มาเด้ กูยังไม่หมดอีก นี่ไงตายเด็ โดนหมดข้างหลัง ข้างหลังก็ไปข้างหลังก็ไปตามมาทำไม ฝั่งนู้นมีนะครับ ยิงก่อนยิงก่อน หน้าหลังหน้าหลังเอาหมด ถอยหลังด้วยนะครับผม แล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ยมันไม่มีลูกศรเลยนี่คือเราต้องตามทางเลยใช่ไหม นี่เราตามทางได้เลยใช่ไหมเนี่ย แล้วตรงนี้เข้าได้ไหมเนี่ย เหมือนจะเข้าได้ แต่เราแบบลงไม่ได้ไง ลงคือตาย อุ้ยไม่ตายด้วย เฮ้ยโอ้โหผมชอบว่ะได้รถถังว่ะ เหมือนได้รถถังมาเล่น มา มาอีก เดินเหยียบยับ ไอ้ ถอยหลังอุ้ยอุ้ยระเบิดมานี่ไงไม่ได้เล่นบอกเลยอุ้ยอุ้ยยิงเพื่อนไว้ยิงเพื่อนไว้ เรียบร้อยครับตายหมด มา โอ้มันเยอะเยอะจริง เยอะมาก เฮ้ยเดี๋ยว นี่เดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกเนี่ยเราต้องตามทางไปนะครับผม มาดิมาดิ ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นนี่เหยียบเหยียบ เหยียบยับ ไอพวกกระปิกกระป้อยนี่กระจอก อ้อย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 นี่ไงนี่ไงตายหมดนะครับตายหมด ไม่ต้องเล่นบอกเลยไม่ต้องเล่น มาอีกก็ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ใช่ทางนี้ไม่ต้องไปทางนู้น เลี้ยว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  เฮ้ยเลือดรถถังเยอะเยอะอยู่นะครับผม มาดิ เนี่ยเดินเหยียบเลยเดินเหยียบเลย เนี่ยเดินเหยียบเลย ตัวใหญ่ก็เอาเด้ตัวใหญ่โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลังเข้า นี่ไงเหยียบถอยหลังเหยียบก่อน มันสู้เราไม่ได้เลยว่ะ เราแบบขี่รถถังจนจบเกมเลยได้ไหม นี่ไง กระจุยกระจายหมดนะครับผม เนี่ยหายหมด หายทางนี้อุ๊ยอุ๊ยมีของมีของ เอ้ยขอแวะหน่อยแล้วกัน จะมีคนมาไหม ไม่มีนะ ขอลงก่อนขอลงก่อน มีอะไรบ้างอ่ะในเนี้ย เอ้ยวันนี้ Secret Space เหรอเนี่ย ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน ของลับนะครับผมมัน Secret Space ตรงไหนวะ มันดูไม่ค่อย Space เท่าไหร่นะ เดิน ก็ว่าอยู่ทำไมมันเดินไม่ออก มีอะไรไหมแถวเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ได้เลยออกจากรถถังไม่ได้เลย ออกจากรถถังไม่ได้เลย มาจากไหนอะอยู่ๆก็มา อยู่ๆก็มานะ อยู่ๆก็มานะครับผม นี่ไงยิงไปเด็ เยอะขนาดไหนเชียว นี่เยอะขนาดไหนเชียว นี่ไง มาเยอะไม่ค่อยกลัวนะครับเดี๋ยวนี้ นี่มาเยอะไม่ค่อยกลัว นัดเดียวนี่หายหมดบอกให้ โอ้โหโอ้โห3ตัวเดี๋ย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 ว ถอยหลังมาก่อนเลยถอยหลังมาก่อนเลย ถอยหลังมาก่อนเลย นี่ไง โอ้ยรถถังติด รถถังติด ในหัวในหางวะเนี่ย เดี๋ยวเรากลับหัวกันกลับหัวกัน เอากลับหัวกัน นี่หัวนะครับนี่หัว นี่ไงไม่ต้องเล่น เรียบร้อยครับ โอ้โหเดินออกมาจากรถถังไม่ได้เลยนิดหน่อยไม่ได้เลย บึมเลยครับ นี่ไงตายหมด ไม่เงียหายหมดบอกให้ นี่ไง มาเด็มีไหม น่าจะมีอีกเพียบนะครับผม ไม่เงียมีอีก มาหมดตบหมด มาเด็ ลุยเลยแล้วกันไม่เงียหายหมด โอ้ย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  แต่พวกนี้ต้องยิงปืนนะครับผม นี่คืออะไรอะธงแดง นี่ยิงก่อนแล้วกัน ธงแดงคืออะไรสุดแล้วเหรอ ไม่น่าใช่ทางตันหรือเปล่า มันมีทางเข้านะครับน่าจะเป็นSecret Space ลุกออกมาก่อนออกมาก่อน เดี๋ยวเราใจเย็นๆเราใจเย็นค่อยๆยิงค่อยๆฟาร์มไปนะครับ เก็บของด้วยอย่าลืม เรียบร้อย นี่ทางเข้าวะเนี่ย ทำไมมันบังหมดเลยวะ ยังมีนะยังมีนะในนั้นอ่ะน่ะเรดาร์ยังมีนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราแวะเข้าทางนี้ก่อนดีกว่า เราจอดรถถังไว้ไหนแล้ววะเนี่ยอ๋อรถถังอยู่นี่ เฮ้ยมาใกล้ๆหน่อย ใกล้ๆหน่อยนะ จอดตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรน่ะ เห็นนะเว้ยเห็นนะเว้ย มันขยับนี่ไงยิงหมด ระเบิดเดระเบิดเด ระเบิด ตายเป็นไงล่ะ อย่าเห็น เอา จะเข้ารถถังอะไรวะเนี่ย มาครับ น่าจะเป็นแถว Secret Space ระเบิดยับยุยี่หมด ยิงยับ ยิงวน
Find a battery and use this platform.
หาแบตเตอรี่เพื่อใช้ในแพลตฟอร์มนะครับ แบตเตอรี่เหรอ ยิงก่อน เอ้าตรงนี้มันเป็นทางไปเหรอเนี่ย มันไม่ใช่ทางอันนี้เหรอ ยิง อุ๊ย มีทางเข้าด้วย ได้แบตเตอรี่แล้วนะครับ อ๋อ มันเป็นทางไป มันไม่ได้เป็นในนี่ โถเอ้ย นึกว่าแบบ Secret Space มันเป็นทางไปนะครับ ที่ตรงนี้เข้าได้ มีอะไรในนี้มีอะไรหรือเปล่า นี่ไง 1,000 บาท แรมแรม มา เอ้า ยังไงวะเนี่ย นี่ไม่ใช่ทางไปเหรอ อยู่ๆตรงนี้ก็เป็น Secret Space เฉย ตรงนี้ไปได้ไหม ไปไม่ได้ครับตรงนี้ มียิงได้ไหมเนี่ย ยิงไม่ได้ เก็บไม่ได้เหมือนกัน หมดแล้วครับ ไปเรากลับทางเดิม เอาจบแล้วเหรอ ตรงนี้มันเป็นทางไปนะครับ เนี่ยมันเป็น quest เราเลย ใช่ไหมว่า Secret Space หมดแล้วเด้ ไปเลยปะล่ะ กูอยากเล่นรถถังอ่ะสุดยอดโคตรมัน หมดแล้วเหรอพื้นที่แบบ Secret Space ไปเลยดีกว่าครับเรา ทำอะไรเนี่ย <laughs> อยากเอารถถังไปด้วยอ่ะ อยากเอารถถังไปด้วย แล้วแบบมันมีปืนกลติดรถถังนะแต่เราใช้ไม่ได้ อันนี้แปลกใจ เนี่ยเห็นปืนกลไหมมีปืนกลติดนะแต่ว่า ใช้ไม่ได้นะครับผม ใช้ได้แต่ปืนใหญ่สงสัยกระสุนไม่มี ไป เราไปต่อครับผม มา เฮ้ยเอาแล้วได้แบบนั่งรถยิงไงเนี่ย มาเด้ มา อยู่ไหน เข้าประตูแล้วครับผม อ้าว จบแล้ว เอาจบก็คือจบแล้วครับผมเอาผมนึกว่าจะได้แบบขับไอ้นี่รถยิง โอเคครับจบไปสำหรับ EP นี้ครับเจอกัน mission หน้านะเพราะผมก็นึกว่าแบบมันช่วยเคสเลยเนี่ย EP นี้โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจอกัน mission หน้านะครับผม ตะลึงตะลึงตะลึง
I got nightmares in my head.